ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันว่าเป็นการเมืองเฉพาะกิจมีนายกเฉพาะกิจที่เข้ามาสู่อำนาจแบบเฉพาะกิจต้องหาสัดส่วน balance ระหว่างการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองกับการทำตามสัญญาให้กับฝ่ายค้านซึ่งคิดว่าฝ่ายค้านมีกลไกในการควบคุมรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้เป็นไปตามข้อตกลงเช่นการอภิปรายนโยบายซึ่งเห็นแล้วว่าได้ดีพอสมควรอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของ อดีตนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เมื่อถามว่าพรรคประชาชนอาจมีข้อครหาว่าไปหนุนแล้วจะไม่กล้าตรวจสอบรัฐบาลนายพิธามองว่าพรรคประชาชนไม่ใช่ฝ่ายค้ำ ได้พิสูจน์ผ่านการอภิปรายในการทำเรื่องสำคัญไปแล้วนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็ได้ใช้กลไกสภาตรวจสอบรัฐบาลอยู่เรื่อยๆเพียงแต่ต้องเรียกร้องไปยังรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีให้ทำตามคำสัญญาอย่างตรงไปตรงมาเพราะ branding ของพรรคภูมิใจไทยคือพูดแล้วทำถ้าพลิกไปพลิกมาก็เป็นห่วงว่า branding ของพรรคจะไม่ได้ใช้อีกในการเลือกตั้งที่จะกำลังมาถึง ส่วนฉากทัศน์ทางการเมืองสี่เดือนที่จะมีการยุบสภานายพิธาประเมินว่าสิ่งที่น่ากังวลสำหรับนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือน่าจะเน้นเรื่องของบ้านเมืองมากกว่าการเมืองและอย่าให้การเมืองนำบ้านเมืองเพราะฉากทัศน์ต่างๆมาจากหลายเรื่องทั้งการต่างประเทศเศรษฐกิจและเทคโนโลยีต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างวันนี้ตนมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็มาสอนสองเรื่องด้วยกันก็คือ หนึ่ง การเลือกตั้งประเทศเมียนมาที่จะมาถึงและ สอง การประชุมอาเซียนเป็นสองเรื่องร้อนสำหรับนายกรัฐมนตรีเฉพาะกิจและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตอนนี้ที่ต้องดูแลรวมถึงเรื่องนิติรัฐนิติธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญกดทับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา หากตอบแบบส่วนตัวไม่ว่าจะพรรคภูมิใจดูดแต่ตอนนี้ก็ดูดมาแพ้ผมมาแล้วแต่ตอนนั้นที่ดูดมาก็ แพ้ผมเลยนะ คนที่โดนดูดก็จะต้องรู้ว่ามีแผลจากพรรคการเมืองตลอดชีวิตประชาชนก็จะลงโทษไม่แน่ใจว่าการย้ายพรรคในเร็วๆนี้ส่วนตัวแล้วในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ไม่มีความกังวลและเป็นคนละยุทธภูมิกันเราไม่ว่าใครการเมืองเก่าการเมืองใหม่อย่างแน่นอนเพราะยุทธภูมิของเราทำงานแบบล่างขึ้นบนในขณะที่ส่วนใหญ่ทำแบบบนลงล่าง คนที่เคยกังวลคือคนที่ทำงานการเมืองแบบบ้านใหญ่ใช้กลไกของข้าราชการในการเดินเกมมากกว่าคนที่การเมืองแบบร่างขึ้นบนอย่างพรรคประชาชนปัญหาอยู่ที่โฟกัสตัวเองโฟกัสตัวเองอย่างพรรคประชาชนต้องแก้ปัญหาของตัวเองหาแคนดิเดตให้ดีหายุทธศาสตร์ให้ดีสื่อสารการเมืองให้มากขึ้นไม่ต้องไปสนใจโพลหรือสถิติก็ขอให้มีสมาธินายพิธากล่าวแม้การตัดสินใจของพรรคประชาชนอาจจะไม่สมบูรณ์ตนเองก็พอเข้าใจได้ตอนนี้ผ่านไปแล้วกลับไปแก้อะไรไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลเฉพาะกิจชุดนี้ให้ได้มากที่สุดและคอยเตือนนายกรัฐมนตรีตลอดเวลาว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะกิจที่มาจากอำนาจเฉพาะกิจเพื่อ เพื่อภารกิจเฉพาะกิจช่วงท้ายนายพิธาแซวนายอนุทินด้วยว่าซักผ้าเสร็จแล้วกลับมาตอบคำถามสื่อมวลชนด้วยอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับ